นะครับนักศึกษานะครับตัวนี้มันมีจอคอมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาซ่อมนะครับอาการมันก็คือละ ไฟไม่เข้าเครื่อง มาดูยี่ห้อนะฮะยี่ห้อเดล ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ ออกแบบดีนะครับนี่นะฮะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ใช้เป็นชุดแล้วฮะนี่นะฮะ ข้างหลังนี่ค่อนข้างดี เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ปรับได้นะครับปรับมุมปุ่มมุมเงยได้ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กลองดูนะครับ ล็อกเลยปุ๊บ นะฮะเสียบปลั๊กลองดูเรามาเปิดสวิตช์ดูสิ ทำงานไหม เสียบปลั๊กแล้วนะครับนี่เสียบปลั๊กแล้ว ปึ๊บเราเปิดสวิตช์ลองดู ไม่มาเลยนะครับ นะฮะ อ่าเรามาเช็คดูนะครับ อ่าตอนนี้เรามาแกะดูนะครับ อ่าด้านนี้นะครับเรามาดูด้านในนะครับ อ่าค่อนข้างจะนะฮะอืม แน่นหนานะฮะนะครับนี่ข้างในเขา เราจะออกแบบค่อนข้างดีนะฮะ นี่นะมี ยู เอส บี ด้วย ชีนอะไรอย่างดีนะนะครับ เรามาดูแกะดูข้างในนะครับ ดูในวงจรนะฮะ อ่ะนะครับเรามาแกะดูวงจรภายในมันนะครับนะ ยี่ห้อเดลนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ย กว่าจะแกะได้ก็ต้องใช้เวลานะครับค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ แกะเอาหลายตัวนะฮะดูในวงจร นี่วงจรพวกแหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟมันจะเป็นบอร์ด control นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะมาแกะเอาตัวนี้ออกมาดูที่ดูโครงสร้างภายในมัน อ่านี่นะฮะ อ่า นี่แกะมาค่อนข้างจะอ่าเยอะเลยนะฮะ อ่ะเรามาแกะดู นะครับตัวนี้นะฮะมาบอร์ด control มันนะครับ อ่าบอร์ดแหล่งจ่ายไฟมันนะฮะ นี่นะครับนี่จะใช้ MOSFET นะครับเนี่ย MOSFET เป็นตัว switching นะครับ เขียนขาบอกว่านะ gate drain source นะครับ นี่นะฮะใช้ switching อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูที่นะครับเช็คดูว่าการเทเป็นแบบไหน อ่านี่สำหรับขับหลอด backlight หม้อแปลงขับหลอด backlight นี่จะเป็นตัวได้นะครับจะดูในรูปของ ไอ ซี นะอยู่ในรูปของ ไอ ซี อ่านี่ข้างหนึ่ง นี่ข้างหนึ่งนะครับสองข้างนี่ อ่านี่แถบนี้ปึ๊บนี่ก็แถบนี้ปึ๊บอ่า ในรูปของ ไอ ซี ตัวได้ แล้วก็มีบอร์ด นี่นะฮะ จะมี ซี ชิปอยู่ อ่านี่จะเป็น เอ ซี นะครับ อ่ากำหนดพันวิสมอสนะครับนะฮะ ภาคแรงจ่ายไฟนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับ MOSFET อ่านี่จะเป็นอ่า เอ ซี นะครับควบคุม อ่า เอ ซี ได้อีกทีหนึ่งนะครับกำหนดพันวิดมอสต่างๆนะฮะ ขับด้านละข้างนะครับข้างนี้ข้างหนึ่งข้างนี้ข้างหนึ่ง อ่าส่วนวงจรนะจะไม่อธิบายมากนะครับนะส่วนนี้ก็คือส่วนที่ออกไปใช้งานนะครับนะแรงไฟที่ออกไปใช้งานนะฮะ อ่านี้จะอยู่ในรูปของอะไรฮะเป็นไดโอดนะครับเนี่ย เราจะไปเลี้ยงบอร์ด control อ่าบอร์ด control อ่านี้จะเป็นชุดนะฮะ อย่างชุดการสแกนนะครับตอนนี้นะฮะ ชุดสแกน อ่าอันนี้ครับเรามาดูนะครับแกะดูสิ อ่ะนะครับตอนนี้นะฮะ อ่าได้แกะบอร์ดออกมาแล้วนะครับนะฮะบอร์ดออกมาแล้วแล้วก็มาลองดูสิ เดี๋ยวเราจะมาวัดลองมาวัดไฟดูนะครับ อ่าแกะฝานะครับ ฝาที่ตัวนี้นะฮะ อ่าค่อนข้างจะละฮะ ทุลักทุเลหน่อยหนึ่งนะครับ แกะออกมาเลยนะครับให้ลองอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราไม่แกะออกมาเนี่ยมันจะลองลำบาก วัดไฟอะไรค่อนข้างจะลำบากต้องถอดออกมาอย่างนี้เลย ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ การทำงานบล็อกการทำงานมัน บล็อกการทำงานของมันก็อธิบายไปบ้างแล้วนะครับ เรามาไล่ดูที่ ไฟเข้ามาปุ๊บสองร้อยสิบโวลต์นะครับผ่านฟิวส์เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่านี่จะเป็นชุดแล้วฮะ กรองนะครับ low pass high pass อ่าแล้วก็ผ่าน ไดโอด bridge สี่ตัวนะครับ ซี สี่ร้อย อ่านี่ใช้ MOSFET เป็นตัว switching นะ MOSFET เป็นตัว switching รู้ไงเป็น MOSFET นะครับนะปริ้นนี้ก็จะมีนะ จะมี ไอ ซี อยู่นะครับ ไอ ซี สามสิบแปด ไอ ซี ผลิตภัณฑ์วิดมอสตัวนี้นะฮะ อ่า switching มีอยู่สามแบบนะทรานซิสเตอร์ ไอ ซี แล้วกับ MOSFET ถ้าเป็นจอคอมหรือ จอคอมหรือทีวี แอล ซี ดี แอล อี ดี นะจะไม่มีทรานซิสเตอร์จะใช้เป็น MOSFET กับ ไอ ซี เท่านั้น อ่านี่พันวิดมอสนะ ไอ ซี ผลิตภัณฑ์วิดมอสก็ไป อ่าส่งสัญญาณให้กับ MOSFET นะครับอันนี้จะเป็นหม้อแปลง switching อ่าหม้อแปลง switching แล้วก็อ่า <coughs> หม้อแปลง switching ก็ต้องทำที่แปลงไฟนะครับไฟเข้าเป็น ดี ซี นะออกไปเป็น เอ ซี อ่าไฟ เอ ซี แล้วผ่านไดโอดกลับมาเป็นไฟ ดี ซี อีกทีหนึ่งนะครับอ่า ก็ ต้องการกระแสเท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่นะฮะก็สามารถคำนวณได้นะครับนะฮะคือสามารถฮะหม้อแปลงนี้จะเป็นตัวจัดการเอง อ่าอันนี้จะผ่านไดโอดแต่ละตัวนะครับก็จะไปแล้วฮะ เรียง วงจรต่างๆนะฮะอันนี้ ไดโอดนะฮะ D นะฮะไดโอด อ่า จะมี ไอ ซี อยู่ตัวหนึ่งนะตัวนี้เป็น ไอ ซี ไอ ซี regulate นะครับ อ่าก็ไปเลี้ยงนะฮะส่วนหนึ่งก็จะไปเลี้ยงนะครับอ่า บอร์ด control อีกส่วนหนึ่งก็ไปจะไปเลี้ยงนะครับนะ นะ ภาคขับหลอด backlight นะขับหลอด backlight นะก็จะมีแล้วครับนะ ทางด้านไอ้นี้ก็คือ ฝั่งหนึ่งอันนี้อีกฝั่งหนึ่ง หรือออกแบบคอมบางรุ่นนะครับนะจอคอมบางรุ่นคือใช้แล้ว หม้อแปลง หม้อแปลง backlight ตัวเดียวเลยนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่การออกแบบ นะนี่จะเป็น พักค่าขับนะครับ นะแล้วเป็นนี้ก็จะมีแล้ว ไอ ซี เป็นตัวนะฮะ ควบคุมอีกทีหนึ่ง อ่านี่นะฮะ อ่านี่กูคงไม่เจาะลึกมากนะครับอันนี้จะไปขับหลอด backlight อ่าแต่นี้เราก็จะมาลองดูซินะครับเสียบปลั๊กลองดู อ่ะนะครับนักศึกษาตอนนี้เราได้เสียบปลั๊กแล้วนะครับนะเราจะลองวัดไฟดูซิ นะไฟมันมาตำแหน่งไหนบ้าง อ่านี้ก็ครูก็ได้เสียบปลั๊กแล้วก็นะครับตั้งมิเตอร์แล้วนะครับนี่นะฮะอ่า ตั้งห้าสิบโวลต์นะครับเดี๋ยวจะใช้สายเนี่ยนะครับ แดงเนี่ยนะฮะ แตะนะครับ ตรงออกจากไดโอดนะครับสามตัวนะครับตรง ออกจากไดโอดนะครับแรงดันไฟออกจากไดโอดสามตัวนี้ อ่า อ่าตอนนี้คือ switching มันมาอยู่แล้วนะครับภาค switching มันมาแล้วครูจะไม่วัดละนะนี่เราก็มาดูนะครับ อ่าเราจะมาดูนะฮะ เราก็จะวัดแล้วก็ดูเข็มมิเตอร์นะครับ อ่าว่าไฟมันออกมาจริงไหม อ่ามาแตะปึ๊บนะนะฮะ ไม่มิเตอร์ นี่ก็แล้วกัน นะ อ่านะครับนะ สาย อ่าเราแตะนะครับ นี่นะฮะ มิเตอร์แตะแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะไดโอดตัวนี้นะฮะไฟออกมา ไฟห้าโวลต์นะตั้งห้าสิบนี่ ออกมาห้าโวลต์ก็แสดงว่านะครับนะ แหล่งจ่ายไฟเนี่ยนะไฟมาแล้วอีกตัวหนึ่ง นะอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ แตะไปนะครับตัวนี้ ฟึบ ไม่ถนัดเลย อ่าแตะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ แตะแล้วนะครับแตะขานี่เรามาดูไฟดิ อ่านี่สิบกว่าโวลต์นะครับนะสิบสามโวลต์สิบสี่โวลต์ประมาณนี้ นะฮะ อ่าก็คือไฟแสดงว่า switching ไฟมาแล้ว อ่านะฮะ ตั้งห้าสิบโวลต์นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะฮะ ยี่สิบกว่าโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ นี่นะฮะ อ่าก็แสดงว่านะครับ switching นั้น ใช้ได้ นี่นะฮะแตะมาแต่ละตัวนะฮะ switching ไม่เสีย ไฟมาเลี้ยงวงจร นะครับไฟมาเลี้ยงวงจร นะครับ แต่นะฮะไฟมาเลี้ยงวงจรละอีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวดูนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ปุ๊บนะดูที่ไฟมาเลี้ยงภาคเลยฮะภาคกิน <coughs> ภาคขับหลอด backlight ไหมนะเรามาดูนะครับ ไฟชุดหนึ่งนะครับนี่ แต่อันนี้นะฮะแค่มิเตอร์ขึ้นนะครับ ทำงานอยู่นะฮะ ยี่สิบสี่โวลต์นี่นะครับ แหล่งจ่ายไฟนะฮะแหล่งจ่ายไฟก็ ไม่เช็คแล้วนะครับแหล่งจ่ายไฟนี่ก็คือแล้วไฟมันเข้ามาแล้วทั้งหมดนะครับไฟมันเข้ามาทั้งหมดแต่เวลากดสั่งงานนะครับเรากดสั่งงานตัวนี้เนี่ย กดสั่งงานเนี่ยมันไม่มาเนี่ย กดสวิตช์ power มันไม่มา สวิตช์นี่ไม่เสียนะครับเราวัดดูแล้วนะครับ กดสวิตช์เนี่ยมันไม่มามันไม่แสดงผลตัวนี้ มันก็เป็นลงที่บอร์ดนะครับบอร์ด control ตัวนี้ บอร์ด control ตัวนี้เพราะสายเนี่ยมันต่อเชื่อมถึงกันเนี่ย สายไฟที่เรียงวงจรเนี่ยนะครับ มานี่ คือตัวนี้มันไม่สั่งงาน เวลาเปลี่ยนก็แล้วฮะบอร์ด เปลี่ยนยกบอร์ดเลย นี่ก็คือแล้วอาการเสียของตัวนี้ นะครับนะตรงนี้แหละคอมจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับนะเสียก็แล้วยกบอร์ด ถ้าแหล่งจ่ายไฟไฟไม่เข้าไฟอะไรก็ยังพอ พอได้นะครับแต่ถ้าบอร์ดพวกนี้เสียแล้วครับคือจบเลย นะเพราะสายตัวนี้นะฮะสายตัวนี้เนี่ย ก็คือมาจากนี้เลย นะสั่งงานตัวนี้นะครับเข้าบอร์ดนี้ทั้งหมดเลย บอร์ด control เสียนะครับ เครื่องนี้ก็คือนะเราต้องรอหาบอร์ด control นะครับมาเปลี่ยนดูนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะหายากหน่อยนึงนะ นะ เพราะไฟแต่ละจุดเนี่ยเราเช็คละไฟแต่ละจุดมาละ supply นี่ ไม่น่าจะเสียละ นะครับ มันอยู่ที่บอร์ด control ตัวนี้ นะครับ เครื่องนี้ก็คงจะต้องรอบอร์ด control นะครับ แล้วไฟตามนี้ก็คือแล้วเราเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับเรามาเช็คไฟตามนี้อีกทีหนึ่ง แต่น่าจะเป็นบอร์ดนะครับเพราะพวกนี้เคยเจอบ่อยนะครับบอร์ดรุ่นนี้นะครับเสียนะฮะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับ